Hytarott สวัสดีค่ะ วันนี้ไฮจะมาทำนายสถานการณ์ดวงความรักนะคะ ของชาวราศีกรกฎหรือชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่าน ประจำเดือนมกราคม 2564 ก่อนอื่นเลยก็ต้องสวัสดีปีใหม่นะคะ ชาวราศีกรกฎหรือชาวลัคนาราศีกรกฎทั้งหลายนะคะ วันนี้จะมาดูดวงความรักกัน ความรักของคนโสดค่ะ คนมีคู่ คนที่มีความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนของชาวราศีกรกฎหรือชาวลัคนาราศีกรกฎทั้งหลาย ประจำมกราคมนี้นะคะ จะเป็นอย่างไรบ้าง เป็นการทำนายแบบโดยรวมเท่านั้นเนาะ ไม่ได้เป็นการทำนายส่วนตัว อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างยังไงนะคะ อยากให้ทุกๆท่านเนี่ยเก็บรับแต่สิ่งดีๆแล้วกันเนาะ ชาวราศีกรกฎ มาดูสถานการณ์แรกกันก่อนเลยดีกว่านะคะ สถานการณ์แรกไฮขอเป็นสถานการณ์คนโสด คนโสดนะคะ ชาวราศีกรกฎหรือชาวลัคนาราศีกรกฎในช่วงมกราคมนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอดูเป็นพลังงานหลักพลังงานรวมของคุณก่อนเลยดีกว่าเนาะ 8 เหรียญ Justice 7 ไม้เท้านะคะ แล้วก็ตามมาด้วย 1 ดาบ ในช่วงนี้นะ พลังงานหลักของคุณมันออกมาบอกว่าช่วงนี้มีหลายสิ่งหลายอย่าง ที่ต้องคิดที่ต้องพิจารณาที่ต้องตัดสินใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน การเงินปัญหาที่เข้ามาพร้อมกันโดยทีเดียวเนี่ย คุณเองอาจจะต้องมีความรับผิดชอบ หรืออาจจะต้องมีความสม่ำเสมอ มีความรอบคอบนะคะ ในการตัดสินใจในการแก้ปัญหาในครั้งนี้ ในช่วงมกราคมนี้ค่อนข้างเยอะ หรือหลายๆคนนะคะ อาจจะอยู่ในช่วงของการวางแผนต่างๆ แล้วคุณต้องการให้แผนการนั้นเนี่ยมันเป็นไปอย่างชัดเจนและเด็ดขาด เพื่อที่เราเองเนี่ยไม่อยากที่จะมาทำอะไรซ้ำๆ ไม่อยากที่จะมาแก้ปัญหาเดิมๆ อาจจะเป็นเพราะในอดีตที่ผ่านมาที่ทำให้คุณเนี่ยได้มองเห็นปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้น ในช่วงมกราคมนี้นะคะ พลังงานหลักของคนโสดเนี่ยมาโฟกัสในเรื่องของการงานการเงิน แล้วก็โฟกัสในเรื่องของสิ่งถูกผิดที่เกิดขึ้นในอดีตเพื่อที่จะมาปรับปรุงในปีนี้นะคะ ในช่วงมกราคมนะ 2564 เนี่ย ชาวราศีกรกฎหรือว่าชาวลัคนาราศีกรกฎคุณเองยังไม่ได้พร้อมที่จะเปิดใจให้กับใครสักเท่าไหร่ ยังอยากที่จะดูใจตัวเองก่อนว่าจริงๆแล้วณตอนนี้เนี่ยตัวเราเองต้องการอะไร แล้วก็อยากที่จะให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการงานไปก่อน หลายๆคนนะคะอาจจะกำลังมีแผนการมีการคิดที่จะทำธุรกิจหรือว่าที่จะต่อยอดอะไรในบางอย่างเลยยังไม่ได้อยากที่จะเผื่อใจหรือว่าปันใจไปให้กับใครยังรู้สึกว่ามีความสุขกับการเป็นโสดแบบนี้นะ ยังไม่ได้มีใครที่จะเข้ามาด้วยคุณเองก็ค่อนข้างที่จะคิดรอบคอบระมัดระวังตัวกับการที่จะดึงใครเข้ามาในความรู้สึกแล้วก็มีความรู้สึกเบื่อหน่ายกับเรื่องของความรักอยู่พอสมควรนะคะชาวราศีกรกฎลัคนาราศีกรกฎ ลัคนาราศีกรกฎก็เป็นช่วงที่ความรักความสัมพันธ์อาจจะยังไม่ได้โดดเด่นสักเท่าไหร่แต่จะไปในโดดเด่นในเรื่องของการงานการเงินต่างๆซะมากกว่านะคะปัญหาที่คาราคาซังมาในอดีตเนี่ยมันก็จะไม่ทำให้เราลำบากใจเหมือนกับว่าปัญหานั้นๆเนี่ยก็จะจบลงโดยที่เราเองก็จะสบายใจนะคะพลังงานหลักมกราคมของคุณก็เป็นช่วงที่ดีเช่นกันเนาะจะมีใครเข้ามาบ้างไหมเอ่ยชาวราศีกรกฎลัคนาราศีกรกฎ หนึ่งไม้เท้า The Chariot The Fool กำลังจะมีคนทางไกลเข้ามานะคะ คนทางไกลในที่นี้ก็อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาหรือคนที่ทำงานเกี่ยวกับระบบข้าราชการต่างๆทหารตำรวจกรมการปกครองการทำงานที่ต้องมีการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายการแข่งขันอยู่ตลอดเวลาเป็นทัพเป็นแนวหน้าระดับหัวหน้างานอะไรประมาณนี้นะคะเขาก็กำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณเนาะ เราอาจจะได้เจอกันจากการเดินทางจากการท่องเที่ยวจากการสังสรรค์หรือว่าการเจอกันแบบบังเอิญโดยที่ไม่ได้ตั้งใจเจอกันนะคะ คนที่กำลังจะเข้ามาเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเป็นคนที่ยังไม่ได้พร้อมที่จะผูกมัดกับเราสักเท่าไหร่เขาเองอาจจะผิดหวังกับเรื่องของความรักมาก่อนยังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องราวของความรักมาในอดีตเพิ่งจบกับเรื่องราวของรักครั้งเก่ายังไม่ได้ต้องการที่จะผูกมัดยังไม่ได้ต้องการที่จะชัดเจนกับเราสักเท่าไหร่แล้วก็อยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงต่างๆนะคะยังเข้ามาเนี่ยเพื่อที่อยากจะมาเรียนรู้มาดูใจคนประเภทนี้ก็อาจจะเข้ามาก็เป็นไปได้เนาะเราอาจจะได้เจอกันจากทางโลกออนไลน์หรือว่ามีการปรับเปลี่ยนมีการโยกย้ายงานมีการประสานงานแล้วทำให้เราได้เจอกันนะคะก็มีโอกาสค่อนข้างสูงนะชาวราศีกรกฎลัคนาราศีกรกฎก็ต้องบอกเลยนะคะว่าคนที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ยเขายังไม่ได้พร้อมที่จะชัดเจนหรือว่ายังไม่ได้พร้อมที่จะจริงจังจริงใจกับชีวิตคุณสักเท่าไหร่เหมือนกับว่าต้องการแค่เข้ามาเพื่อจะเรียนรู้ดูใจอาจจะเป็นทัศนคติของเราสองคนที่มันมีคล้ายๆกันเลยต้องการที่จะอยากเรียนรู้อยากดูใจอยากลองคบไปเรื่อยๆก่อนนะคะอาจจะเหนื่อยนิดนึงนะดูแอบเจ้าชู้อยู่เช่นกันยังไงคนโสดก็ต้องระมัดระวังนะคะ ราชาถือไม้เท้า คิงถือไม้เท้าโทษทีค่ะคิงถือถ้วย8ไม้เท้านะคะแล้วก็ Empress เนาะเป็นคนที่เราเองอาจจะถูกใจมากๆเลยก็ว่าได้นะชาวราศีกรกฎลัคนาราศีกรกฎก็ต้องบอกเลยเนาะว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่อยู่พอสมควรนะคะถึงแม้ว่าหลายๆคนอาจจะคุยกับคนที่อายุน้อยกว่าแต่บุคลิกของเขาหรือทัศ ทัศนคติของเขาเนี่ยค่อนข้างมีความเป็นผู้ใหญ่ เป็นคนที่มีเหตุผล เป็นคนที่มีความรับผิดชอบ เป็นผู้นำได้ในทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นในหน้าที่การงานหรือว่าในส่วนของความรักนะคะ คุยกันแล้วถูกอกถูกใจ แต่ว่ายังไม่ได้พร้อมที่จะชัดเจนกับเรา หรืออาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้นะคะ ที่มีคนเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะ และเราเองก็มีความรู้สึกยังไม่ได้อยากที่จะเปิดใจกับความรักสักเท่าไหร่ในช่วงนี้ ยังรู้สึกว่ายังอยากคุยไปเรื่อยๆก่อน ถ้าเจอใครที่ถูกใจก็พร้อมที่จะเปิดใจ แต่ตอนนี้มีความรู้สึกว่ากลัวเหลือเกินนะคะ กับปัญหาของความรัก เหมือนกับเริ่มรู้ตัวค่ะ เริ่มอึดอัดใจว่าจะเปิดใจกับใครสักคนหนึ่งเนี่ย แล้วดูเหมือนกับว่าปัญหามันจะเยอะหรือปัญหามันจะตามมา อยากให้ช่วงมกราคมนี้เป็นช่วงของการเรื่อยๆไปก่อนนะคะ ถ้าจะมีในเรื่องของคนเข้ามาเพื่อที่จะเรียนรู้ดูใจกันกับคุณ คุณก็อยากให้ใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ เราเองยังไม่อยากด่วนที่จะโฟกัส หรือยังไม่อยากด่วนที่จะผูกมัดกับใครอยู่เช่นกันในช่วงนี้ เป็นช่วงที่คุณเองเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญเกี่ยวกับในเรื่องของการงานการเงิน แล้วก็การวางแผนชีวิตอยู่ค่อนข้างมากนะคะ ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการวางแผนชีวิตอยู่ ยังไม่ได้พร้อมที่จะเปิดใจกับใครแบบจริงจังในช่วงนี้สักเท่าไหร่เนาะก็อารมณ์ประมาณนี้นะคะ คนโสด เดี๋ยวไปต่อกันที่คนมีคู่กันบ้างดีกว่าเนาะ ชาวราศีกรกฎ ลัคนาราศีกรกฎว่าในช่วงมกราคมนี้ ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้าง มาต่อกันที่ความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่กันบ้างดีกว่านะคะ ชาวราศีกรกฎหรือชาวลัคนาราศีกรกฎทั้งหลาย มกราคมนี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างคะ พลังงานหลักของคุณไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะ เขาเองอาจจะโฟกัสเกี่ยวกับในเรื่องของการทำงาน การเงินนะคะ อาจจะไม่ได้มีเวลาให้กับเราสักเท่าไหร่ ยังให้ความสำคัญกับอย่างอื่นอยู่เนาะ อาจจะเป็นตัวเราก็ได้นะคะ ชาวราศีกรกฎในช่วงนี้อาจจะงานเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะ ไม่ค่อยมีเวลาให้กับคนรักสักเท่าไหร่ มีหลายเรื่องเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ The Empress แล้วก็sorry ค่ะ The Emperor แล้วก็2ถ้วย ก็ต้องบอกเลยว่าพลังงานหลักของคุณในช่วงนี้เนี่ย ชาวราศีกรกฎหรือว่าชาวลัคนาราศีกรกฎทั้งหลาย ความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่นะคะ ช่วงนี้เนี่ยไม่ค่อยได้มีเวลาให้กันและกันสักเท่าไหร่ ยังให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องการงาน การเงิน หรือว่าครอบครัวเกินกว่าที่จะให้ความสำคัญเกี่ยวกับคนรัก ตัวเราเองเรามีความรู้สึกว่าอยากที่จะให้ความรักความสัมพันธ์ในช่วงมกราคมนี้มันมีความเป็นผู้ใหญ่ มันมีความชัดเจน มันเป็นความรักที่มีเหตุผล สิ่งที่เราจะต้องมาอยู่ร่วมกันหรือว่าการใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันของเราสองคนเนี่ยตัวคุณเองคุณมีความรู้สึกอยากจะให้เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นอาจจะเป็นเพราะหลายๆคนเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเริ่มอายุมากขึ้นวันเวลาเริ่มเข้ามาทำให้เราได้ทบทวนเรื่องราวที่ผ่านมามากขึ้นตัวคุณเองพลังงานหลักของคุณเลยอยากที่จะจริงจังกับความรักความสัมพันธ์เราเองอาจจะไม่ได้มีอารมณ์ที่มันโรแมนติกสักเท่าไหร่ในช่วงมกราคมนี้แต่สุดท้ายแล้วนะคะคุณและคนรักของคุณก็จะได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันมากขึ้นได้มีเวลาอยู่ด้วยกันมากขึ้นได้มีเวลาคุยกันได้มีเวลาสังสรรค์มีเวลาโรแมนติกร่วมกันแต่ในความโรแมนติกนั้นนะคะก็ยังมีความจริงจังในเรื่องของความรักจริงจังชัดเจนมีเหตุผลไม่ได้เป็นความรักที่ผ่านมาต่างฝ่ายต่างอาจจะยังมีอีโก้เป็นของตัวเองจนมีความรู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์เหมือนจะเป็นความรักที่งี่เง่าหรือว่าเป็นความรักที่ไม่ได้ดั่งใจใครคนใดคนหนึ่งแต่ในช่วงมกราคมนี้พลังงานหลักของคุณมันบอกว่าตัวคุณเองเนี่ยจะมีความมั่นคงจะมีความชัดเจนจะมีสติจะมีความรอบคอบเกี่ยวกับเรื่องของความรู้สึกมากขึ้นเราเองเนี่ยก็จะไม่ได้ เป็นเหมือนที่ผ่านๆมาทำให้คนรักมีความเกรงอกเกรงใจคุณมากขึ้นให้เกียรติความรู้สึกคุณมากขึ้นหลังจากนี้ไปนะคะความรักความสัมพันธ์ของคุณชาวราศีกรกฎหรือลัคนาราศีกรกฎเนี่ยก็จะเป็นความรักที่ไม่ได้หวานแหววไม่ได้มีความโรแมนติกให้กันสักเท่าไหร่มีแต่เรื่องของความชัดเจนแล้วก็มีแต่ความเสมอต้นเสมอปลายมีเหตุผล ร่วมกันในการใช้ชีวิตในการอยู่ร่วมกันในการคุยกันแต่ก่อนอาจจะคุยกันไม่ค่อยลงตัวแต่หลังจากนี้ไปนะคะมกราคมนี้จะเป็นช่วงที่เราทั้งสองคนเนี่ยคุยกันอย่างชัดเจนอย่างลงตัวมากที่สุดเนาะชาวราศีกรกฎหรือว่าชาวลัคนาราศีกรกฎก็เป็นเรื่องราวที่ดีนะคะสำหรับคนมีคู่ จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเอ่ย หนึ่งถ้วยมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นแน่นอนนะ The Tower เรื่องที่เคยทะเลาะกันมานะคะเรื่องที่เคยมีปัญหากันมาเหมือนจะต้องเลิกลากันหรือว่าน่าจะไปกันไม่รอดเป็นทะเลาะกันระดับที่หนักอยู่พอสมควรนะคะหลังจากนี้ไปก็จะมีความชัดเจนเกิดขึ้นจะได้คุยกันด้วยเหตุด้วยผลทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยไปในทิศทางที่ดีนะ Queen of Cups The Lover เนาะ หลังจากนี้ไปนะคะมกราคมนี้ชาวราศีกรกฎลัคนาราศีกรกฎอะไรที่เราเคยทะเลาะกันอะไรที่เราเคยคุยกันแล้วไม่ลงตัวไม่เข้าใจเนี่ยต่างฝ่ายก็จะต่างให้ความสำคัญกันและกันมากขึ้นสุดท้ายแล้วนะคะคนรักของคุณเนี่ยเขาก็จะให้เกียรติความรู้สึกคุณมากขึ้นให้เวลากับคุณมากขึ้นที่ผ่านมาเขาอาจจะเห็นว่า เรามีการพยายามปรับตัวความรู้สึกเพื่อที่จะเข้าใจเขาเพื่อที่จะรับฟังเพื่อที่จะรอเขาอยู่ฝ่ายเดียวแต่หลังจากนี้ไปไม่ต้องกังวลเลยนะคะคนรักของคุณเนี่ยก็จะให้เกียรติความรู้สึกคุณมากขึ้นพยายามเข้าอกเข้าใจนะคะกับความรู้สึกคุณกับความคิดคุณเวลาคุยกันในช่วงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าอะไรที่ไม่ลงตัวเราก็จะมีการคุยกันบอกกันอย่างตรงไปตรงมาโดยที่ไม่มีอะไรทำให้เราสองคนเนี่ยต้องมีปัญหากันเนื่องจากพลังงานหลักของคุณมันออกมาบอกว่าตัวคุณเริ่มมีความมั่นคงเริ่มมีความชัดเจนเริ่มมีความตรงไปตรงมากับเรื่องของการพูดการเจรจาการสื่อสารทำให้คนรักของคุณเนี่ยมีการให้เกียรติมีความเกรงอกเกรงใจก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณในครั้งนี้เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะอะไรที่ไม่เคยได้รับเราก็จะได้รับจากคนรักมกราคมนี้อาจจะได้รับความรู้สึกดีๆร่วมกันหรืออาจจะได้มีการวางแผนร่วมกันว่าปีนี้ปี 2564 นี้คุณจะทำอะไรมีการวางแผนหลายๆคนอาจจะเป็นวางแผนในเรื่องของการแต่งงานสำหรับคู่ที่ยังไม่ได้แต่งงานกันหรือใครที่แต่งงานกันแล้วก็อาจจะมีการเริ่มคุยกันเริ่มอยากจะเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยหรือว่ามีการต่อเติมที่อยู่อาศัยหรืออาจจะเริ่มมีการวางแผนการเก็บเงินก้อนเพื่อสะสมในเรื่องของอนาคตเป็นเงินเก็บเป็นความมั่นคงของชีวิตเป็นการเผื่อเอาไว้ในอนาคตอารมณ์ประมาณนี้นะคะ ก็จะเริ่มคุยกันอย่างมีเหตุผลเราก็คุยกันในเรื่องของอนาคตมากขึ้นหลังจากนี้เนาะ สองไม้เท้า Strength Hangman ราชาถือเหรียญเริ่มมีความรับผิดชอบซึ่งกันและกันมากขึ้นนะคะเห็นได้ชัดเลยว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณในช่วงมกราคมนี้เนี่ยชาวราศีกรกฎหรือว่าชาวลัคนาราศีกรกฎก็ต้องบอกเลยว่าเป็นความรักความสัมพันธ์ที่คุณทั้งสองคนเนี่ยมีเหตุผลมากขึ้นตัวคนรักของคุณก็มีเหตุผลตัวคุณเองก็มีเหตุผลมากขึ้นแต่ก่อนนะคะที่อาจจะมีขัดกันทุกเรื่องณวันนี้ก็มกราคมนี้ก็ไม่ได้ว่าไม่มีแต่คือการขัดกันเนี่ยมันขัดกันไปในทิศทางที่ดีอาจจะเป็นความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันแล้วมาแชร์ความคิดมาแชร์ความรู้สึกกันก็อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะที่จะต้องยอมในที่นี้ก็คือยอมแต่ว่าเราเห็นผลประโยชน์แล้วว่าสุดท้ายแล้วความรักความสัมพันธ์ของเราทั้งสองคนนะคะความเป็นคู่ของเราทั้งสองคนมันก็ไปในทิศทางที่ดีนะไปในทิศทางที่เดียวกัน ไปในทิศทางเดียวกันถึงแม้ว่ามันจะมีขัดขากันบ้างขัดความรู้สึกขัดทัศนคติขัดความเห็นกันบ้างเป็นบางเรื่องเป็นบางส่วนแต่โดยรวมแล้วนะคะชาวราศีกรกฎลัคนาราศีกรกฎก็มีเกณฑ์ที่จะไปในทิศทางที่ดีหรือใครหลายๆคนนะคะที่ยังไม่ได้แต่งงานอาจจะเริ่มมีการวางแผนการเก็บเงินการสร้างฐานะการสร้างความมั่นคงให้กับความรักเพื่อให้คนกลางน่าจะเป็นในเรื่องของครอบครัวเนี่ยได้เห็นว่าเราสองคนนะคะพร้อมที่จะชัดเจนพร้อมที่จะมั่นคงกันต่อไปในอนาคตมีการเปลี่ยนแปลงหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มันจับได้เป็นรูปธรรมมากขึ้นทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณในครั้งนี้คนมีคู่ทั้งหลายราศีกรกฎชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะอาจจะไม่ได้คุยกันแบบหวานแหววสักเท่าไหร่แต่ก็จะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่คุยกันอย่างมีเหตุผลและคุยกันในเรื่องของสิ่งที่จับต้องได้คุยกันในเรื่องของอนาคตการวางแผนซะมากกว่านะคะในมกราคมนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้นสำหรับชาวราศีกรกฎลัคนาราศีกรกฎเดี๋ยวไปต่อกันที่ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนกันบ้างดีกว่านะคะว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง ความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนกันบ้างดีกว่านะคะชาวราศีกรกฎหรือชาวลัคนาราศีกรกฎทั้งหลายในช่วงมกราคมนี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างเนาะพลังงานหลักก่อนเลยดีกว่านะคะ ราชาถือถ้วย5เหรียญ The World ถ้าคุยกับคนทางไกลนะคะอาจจะยังเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจนเนาะใครที่คุยกับพ่อม่ายใครที่คุยกับแม่ม่ายคนที่มีอายุมากกว่าคนที่มีความรับผิดชอบค่อนข้างที่จะเยอะหรือใครที่กำลังคุยกับคนทางไกลนะคะต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาคุยกับคนทางโลกออนไลน์นะคะความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้สามารถที่จะลงเอยชัดเจนกันได้ในช่วงมกราคมเนาะอาจจะมีบ้างนะคะที่บางทีเรามีความรู้สึกว่าเหนื่อยๆมีความรู้สึกว่ายังไม่อยากที่จะผูกมัดแล้วก็ยังไม่ได้พร้อมที่จะไปต่อกับความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนแต่ถามว่ารู้สึกดีบ้างไหมความรู้สึกของคุณในตอนนี้คือมันยังรู้สึกดีรู้สึกอบอุ่นที่ยังมีคนคนนี้แต่ยังมีความแบบสองจิตสองใจอยู่เช่นกันนะคะว่าจะเอาอย่างไรต่อไปดีกับความรักความสัมพันธ์บางทีเราเองก็มีความรู้สึกว่ายังไม่ได้พร้อมที่จะพัฒนาความสัมพันธ์อยู่ๆความรู้สึกของคุณมันก็กลายเป็นถูกบล็อกหยุดนิ่งยังไม่มั่นใจว่าจะเอาอย่างไรต่อไปดีณวันนี้ถามว่ามีความรู้สึกดีกับตัวเองไหมก็มีความรู้สึกดีกับตัวเองแต่หลายๆคนนะคะในชาวราศีกรกฎลัคนาราศีกรกฎอาจจะเป็นช่วงที่คุณกำลังมีความรับผิดชอบมากขึ้นมีการเดินทางบ่อยมากขึ้นมีการติดต่อประสานงานต้องพูดคุยกับคนเยอะขึ้นเราเองเลยมีความรู้สึกยังไม่ได้อยากที่จะผูกมัดกับใครสักคนหนึ่งในช่วงนี้นะคะแล้วก็เป็นช่วงที่ปัญหาเยอะด้วยหลายๆคนอาจจะเป็นปัญหาในเรื่องของการงานนะคะเป็นการเริ่มต้นปีมีการวางแผนชีวิตใหม่มีการวางแผนในเรื่องของภาระใหม่เราเองมาคำนวณ รายรับรายจ่ายสถานการณ์ต่างๆเลยเริ่มมีความรู้สึกว่ายังไม่ได้พร้อมที่จะผูกมัดกับใครนะคะความรักความสัมพันธ์นี้อาจจะยังไม่สามารถที่จะชัดเจนได้หรือไม่ในตัวคุณคุณยังรู้สึกว่ายังไม่อยากชัดเจนเนาะ สามดาบนะคะระหว่างความรักความสัมพันธ์ในเรื่องของรักสามเศร้านิดนึงนะคะเป็นการรอคอยอาจจะไม่ใช่รักสามเศร้าแต่จะเป็นในเรื่องของคนรักหรือคนที่คุณกำลังดิวอยู่คนที่คุณกำลังคุยอยู่ยังไม่ได้พร้อมที่จะพัฒนาความสัมพันธ์สักเท่าไหร่นะชาวราศีกรกฎหรือว่าชาวลัคนาราศีกรกฎทั้งหลายWheel of Fortune นะคะแล้วก็ราชาถือเหรียญซึ่งออกมาบอกว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยในชาวราศีกรกฎลัคนาราศีกรกฎสำหรับความรักความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจนนะคะถ้าใครคุยกับคนทางไกลหรือว่าคุยกับคนเพิ่งผิดหวังกับเรื่องราวของความรักมาก่อนเจ็บหนักกับเรื่องของความรักมาตั้งแต่ในอดีตเขาเองยังไม่ได้พร้อมที่จะชัดเจนหรือยังไม่ได้พร้อมที่จะพัฒนาความสัมพันธ์สักเท่าไหร่อาจจะอยู่ในช่วงของการเรียนรู้ดูใจกันอยู่ยังไม่ได้พร้อมที่จะเปิดใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะก็ต้องบอกเลยว่าหลังจากนี้ไปน่ะชาวราศีกรกฎในช่วงมกราคมนี้เราอาจจะได้มีการคุยกันมากขึ้นนะคะแต่ก็อาจจะไม่ได้มีความรู้สึกเท่าเดิมมันมีความรู้สึกที่ผิดหวังอาจจะเป็นการเงียบหายไปของเขาสักระยะหนึ่งหรือมามาไปไปจนทำให้คุณมีความรู้สึกไม่มั่นใจกับความรักความสัมพันธ์แต่ความรู้สึกดีๆหรือความหวั่นไหวก็ยังคงมีอยู่นะคะความรักความสัมพันธ์นี้จะชัดเจนไหมเอ่ย ความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้ของคุณช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้คุยกันนะคะเหมือนจะสม่ำเสมอเสมอต้นเสมอปลายแต่การพูดคุยกันมันก็อาจจะไม่ได้เคลียร์สักเท่าไหร่นะคะบางทีคุยกันเหมือนกับว่าเขาคนที่คุณกำลังคุยอยู่หรือตัวคุณเองเนี่ยยังให้ความสำคัญกับอย่างอื่นยังไม่ได้พร้อมที่จะให้ความสำคัญต่อกันและกันยังรู้สึกว่ามันยังไม่สามารถที่จะลงเอยกันได้นะคะแล้วก็อาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งในความสัมพันธ์เนี่ยเป็นช่วงที่มีเสน่ห์เนาะดึงดูดเพศตรงข้ามมีคนเข้าหาค่อนข้างที่จะเยอะยังไม่ได้พร้อมที่จะลงเอยกับใครนะคะในช่วงปีใหม่นี้มกราคมนี้ความรักความสัมพันธ์ของคนที่ยังไม่ชัดเจนเนี่ยเราก็อาจจะมีการเว้นระยะออกห่างกันมากขึ้นการคุยกันก็มีการคุยกันอยู่สม่ำเสมอเสมอต้นเสมอปลายแหละแต่มันจะมีความรู้สึกว่าไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญกันและกันสักเท่าไหร่อาจจะเป็นในเรื่องของระยะเวลาความห่างไกลหรือการที่เราทั้งคู่เนี่ยไม่ได้มีเวลาให้กันและกันก็เลยทำให้ความรักความสัมพันธ์ในช่วงที่คุณกำลังคุยอยู่นี้ยังไม่ได้มีเกณฑ์ที่จะชัดเจนนะคะก็แต่จะได้คุยกันไปเรื่อยๆเนาะแต่ถามว่าลงเอยกันไหมยังนะจ๊ะชาวราศีกรกฎลัคนาราศีกรกฎก็อารมณ์ประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับวันนี้นะคะยังไงก็ขอบคุณ ทั้งผู้ติดตามเก่าแล้วก็ผู้ติดตามใหม่ทุกท่านนะคะชาวราศีกรกฎขอบคุณค่ะ